วันนี้มาป้ายยาครับ
拝啓ナミさん、どうかこれからも素敵な冒険を続けてください。
One Piece Fan Letter เป็นผลงานอนิเมะตอนพิเศษ ฉลองครบรอบ 25 ปี One Piece ซึ่งดัดแปลงมาจากนิยายสั้นเรื่อง One Piece Novel Mugiwara Story ของอาจารย์โอซากิโทโมฮิโร่ ผมว่าในยุคนี้ไม่ว่าใครก็ต้องรู้จักวันพีซกันอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบมังงะ หรืออนิเมะเรียกได้ว่ามันกลายเป็นหนึ่งในผลงานที่ทรงอิทธิพล และเป็น pop culture ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนี้เลยก็ว่าได้ ด้วยเรื่องราวที่น่าติดตามที่ตอนนี้ก็ยังไม่จบ ตัวละครที่น่าจดจำ อีกทั้งยังได้รับการดัดแปลงกลายเป็นเวอร์ชั่นต่างๆ ในหลายโอกาส ทั้ง movie ฉายโรง ละครเวที และซีรีส์คนแสดงอีกด้วย และในคราวนี้ก็เป็นตอนพิเศษ ฉลองครบรอบ 25 ปี ซึ่งผมก็จะมาบอกเล่าความรู้สึกหลังจากที่รับชมให้ฟังกันครับ One Piece Fan Letter ถึงแม้จะเป็นแค่ตอนพิเศษสั้นๆ ความยาว 24 นาทีจบ แต่สิ่งที่ผมได้รับจากตอนนี้มันกลับทั้งทรงพลังและลึกซึ้งจนน้ำตาแทบไหลเลยครับ มันเป็นเหมือนจดหมายรักแด่แฟนๆ ที่ชื่นชอบวันพีซอย่างแท้จริง ตามชื่อเรื่องเลย คือแบบต้องเป็นแฟนวันพีซจริงๆ ถึงจะเข้าใจ ซึ่งตัวผมที่ก็เติบโตมากับวันพีซอยู่แล้ว ก็เรียกได้ว่าสิ่งที่อนิเมะตอนนี้ต้องการจะสื่อ มันส่งตรงมาถึงใจผมเต็มๆเลยครับ มันทำให้ผมรู้สึกนึกย้อนไปตั้งแต่วันที่ตามวันพีซใหม่ๆไล่ดูตอนเก่าๆ มาจนถึงตอนปัจจุบันล่าสุด พอมาคิดดูแล้ว เราก็ผ่านอะไรกับมันมาเยอะจริงๆครับ ทั้งสิ่งต่างๆ ที่ดีและแย่ ทั้งได้หัวเราะและร้องไห้ วันพีซทำให้ผมได้เจออะไรหลายอย่างจริงๆครับ ต่อให้มันจะเคยมีอะไรแย่ๆให้เราด่า หรือบ่นไปบ้าง ทั้งอนิเมะตอนยืด มังงะงดบ่อย งานภาพเผาไปบ้าง ก็ไม่เถียงครับ มันเป็นแบบนั้นจริงๆ แต่สุดท้ายต่อให้มันจะไม่ได้สมบูรณ์แบบ ผมก็ยังคงติดตามและรักมันอยู่ดี และจะติดตามมันตลอดไปเลยด้วย บอกเลยว่าถ้าวันพีซยังไม่จบ ผมไม่ยอมตายแน่ๆ ทั้งนี้ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์โอดาจริงๆ ที่มอบเรื่องราววันพีซให้แก่เรา สุดท้ายนี้ต่อให้ One Piece Fan Letter จะเป็นแค่อนิเมะอีเวนต์ตอนสั้นๆ ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเนื้อเรื่องหลักเลยแม้แต่น้อย แต่มันกลับเต็มไปด้วยความรู้สึกอันลึกซึ้งที่ถูกส่งไปยังแฟนๆทุกคนที่หลงรักวันพีซผ่านเรื่องราวในมุมเล็กๆ ของเหล่าผู้คนในโลกแห่งนั้น ซึ่งส่วนตัวผมก็ดีใจจริงๆครับ ที่ได้รู้จักกับวันพีซใครจะว่ายังไงก็ช่าง แต่ One Piece Fan Letter ก็เป็นอีกหนึ่งในอนิเมะตอนที่ผมชอบมากๆตอนหนึ่งเลย ส่วนใครที่ยังไม่ได้ดูนะครับ ผมก็ขอแนะนำให้ไปหาดูจริงๆ มันดีต่อใจมากๆ สามารถรับชม One Piece Fan Letter ได้แล้ววันนี้ที่iQIYI เป็นแบบซับไทย ส่วนทาง Netflix ก็จะเข้าฉายในวันที่ 26 นี้ ส่วนจะมีพากย์ไทยหรือไม่ อันนี้ก็ต้องรอดูกันอีกทีครับ และถ้าหากคุณชอบคอนเทนต์ของเรา ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ